สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้มา ขอโชคขอลาภนำปู่ม่วงเพิ่นนะครับ
ลงมาทางใด
เอาบานนี้บ่ติดเลยว่ะ แน่เอาผ้าออก
โอ้ล่มจังวะ คือล่มจังวะ ถือบ่ได้
มาต่อพี่ก็ได้ตัวอยู่
เอานี่เอา
ต้องบอกกติกาก่อนว่าผู้ใดเห็น ผู้เดียวเราบ่ต้องทุต่างคนต่างท่วงคือผู้ใดเห็นผู้เดียวเราคือจบไปเลย แล้วมาบอกข้างนอก อย่าจะไปท่วงน้ำกัน
เข้าใจกติกาแล้ว
เออนั่นแต่
จุดเทียนเลย จุดกระเทียนเลย
แป๊บนึง โอ้ย
ผู้ใดเห็นก่อนคนท่วงปุ๊บเนี่ยคือแล้วเลยเราผู้ใดเห็นอะไรก็ตามของ
เอาใครจะมาจุดก็รีบมาจุดเลย
แม่หนูจุดแล้ว
ไปลบอยู่ข้างหลังมาแม่ลูก
จุดแล้วแม่ครับ
จุดแล้วเตะ
มาหันไปทางไหน
อ้าว ก็ได้เวิร์ด
เอาเลยตัวเฮาก็
เอา
เอาแล้วก็
แป้งมาท่าแมว
เดี๋ยวไว้ที่ท่ายังไงเดี๋ยวนี้ ขอเพิ่นก่อนขอเจ้าที่เจ้าทางต้นมะม่วงเพิ่นก่อนแม่มวยว่าจังได
แม่หันไปทางไหนเขาก็บ่หันหน้ามาพี่
บ่เป็นหยังค่ะเดี๋ยวตอนนี้เพิ่นได้ เด้อ พญามะม่วงติเพิ่นคือ
พ่อใหญ่บักม่วง
พ่อใหญ่มะม่วงเด้อ
พ่อใหญ่บักม่วง ที่บ้านซาหามันลือเด้อพวก ญาติโกโหติกาลูกเพิงลูกเทียนนี่แหละ ขอสู่ดับตัวดีมาเพิ่งพระอาศัยเด้อ ให้เปิดให้เผยอย่าเสียพิษอย่าบัง ให้สามตัวก็ได้สองตัวก็ได้ชัดๆเลยเด้อวันนี้เด้อ สาธุ ขอเด้อขอเด้อปู่เด้อ
พ่อใหญ่ขอลาเด้อพ่อใหญ่ม่วง โปรดภายลูกหลาน ให้มองเห็นให้เลยเห็น
ลูกหลานบ่ได้มาลบหลู่เด้อลูกหลานมาขอโชคขอลาภนำเด้อ
ขอเพิ่งบารมีขอเพิ่งบุญคุณ
บารมีแม่นางธรณีสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ผู้คำน้ำให้กินผู้คำดินให้อยู่
มะม่วงเด้อลูกหลานบ่ได้มาลบหลู่แค่มาขอเจ้าที่เจ้าทาง
สาวน้อยนี่ล่ะให้ก็ให้มาเลย
เอามีดมา เจ้าจิไปทาทำไมล่ะค่อยมาทาต้นไม้
ใช่หรอ ด่าต้นไม้แม่พ่อ ลูกบอก
เอามีดมา
ใช้ละมีดล่ะ
พ่อใหญ่อันนี้
มีดเด้
จังแล้ว
มีดไปใช้บันนี่
มีดเป็น
ให้เอามีดนี้บันนี่
ให้ลูกหลายของคน
มีด
แต่เก่ากระท่าเด้ล่ะ
มีดอยู่
เอาไปเอามีดไปใส่เหรอ
นั่นมีดนั่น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 อยู่ข้างไฟฉายนั่น
เออโอ้ยเจ้าของมันว่างไงนะ
นี่นี่
ไป อย่าถือซาลูกหลานเขาบ่ฮู้จักดอกพ่อใหญ่อันนี้เราเกิดซื่อๆเกิดบ่รู้เรื่องหยัง
โอ้ยแต่เก่าก็ท่าแป้งแล้วเนาะ
ลูกแป้งรวยมัน
โอ้ยไหนมือนักๆมาขูดให้แม่
มาแล้วเตียว
มาแล้วนี่
เดี๋ยวเพิ่นกำลังนั่นกำลังขูด อันนี้เด้
มีแต่ทุกข์แต่ยากมาหารับจ้างกิน มีที่มาขอโชคขอลาภ
จุดผู้ละดอกแล้ว
ปูตานี่แหละ
มันแม่นอยู่บ่ลูกว่ามีดเป็นจังซั่นน่ะ สาม
โอ้ย
คือบ่ลูกบ่ลูก
นั่นเลยบ่เป็นไรฟันเอาเปียกออกเลยนี่น่ะ
ขูด
เฮ็ดหยังบ่ขูดเพิ่นก็สิบอกตัว
ติ
นี่อะไรเยี่ยม
โอ้ยเพิ่นก็สิบอกเองเพิ่นน่ะ
เอาขูด
เอาขูดบริเวณนี้ขูดบริเวณนี้แม่ เอาทำนี่
สามสามสามเอาไหมสาม
เอาหมด
บ่ได้นี่เด้พานี่เขาก็มาแต่สนามบิน
นี่ล่ะแม่นี่ล่ะว่าได้นะ
ก็นั่นแหละ
ไม่ใหญ่ลูกหน่อยแล้วก็ได้มาจากนี่แล้วแล้วก็มาเที่ยวมาเที่ยวมาแล้วก็
แม่นมาล้ำแล้วก็มาเอาซั่นนี่น้อยๆแล้วมาเอง
มันคือมดแดงหลายแต่ต้องย้ายต้องอื่นไปได้ล่ะ
เอานี่แล้วนี่แล้ว
ไปนั่งนั่นแล้วแกงกัน
เขาใช่แล้วนี่เนี่ยโลห้าจ้างสองเขียนเลยด้วย
แม่อันพุทธจะไม่ไฟรับ
นั่นแหละทั้งหนึ่งว่าหาแป้งสิไปท้าทั้งหนึ่งท้าเฮ็ดแต่ของของวอกอยู่
เฮ็ดเอาโลด
เอาแม่มาลูก
พ่อใหญ่แหลมมาเฮ็ดเพราะว่าเรา
ไปนั่นน่ะ แล้วว่าเจ้ามีเหรียญล่อหาได้แล้วว่า ว่าผม
เดี๋ยวแม่ดูก่อน
เขาบอกว่าเจ้ามีเหรียญล่อหา
ไปล่ะว่า
หลวงพ่ออยู่เขาต้องควง เจ้ามีปืนพร้อม
ทำเอาให้แม่ดีๆลูกหลานเที่ยวบริเวณนี้เอาออกให้หมดเลย นี่ที่เป็นกาบเอาออกให้หมดไป แต่หมดเลย เอาออกให้หมดเลยบริเวณ
ติดเบิดละบ่ละพ่อ
สามตัว
โอ้ยขอสามตัว
หกตัวคนละรางวัลที่หนึ่งคนละเนาะเจ้ายังสามตัว
จุดเทียนน่ะมันจุดบ่ได้บ่
เหมือนก็มีแต่ขวด
บ่คือว่าจุดเทียนสั่นแม่ลีว่าจุดเทียนนำ
โอ้ย
จังไดก็สำคัญนะ
เอาคือซองไฟหนีก่อย
เดียวรู้ไหม
อย่างนี้
เทียน
ขันห้าของเขาน่ะมาก็
เม็ดหยังมาที่เดียว
นี่ดี แม่คนหัวโลกเขาติดท่าเป้งกินน้ำมูกเจ้าของไปท่าโขกโขกอยู่
รูปหน้าเจ้าของด้วยเพิ่น
ไปย่ายแล้วไปพุ่นมัน
นั่นว่านั่นผัว
ปลาแหลมก็เคยเห็นปลาแหลมเอ้า
เคยเห็นจังซั่น
นอนลงมา
สูตรไผสูตรมัน
จนมาหมอบอกว่าตาย
เต้มาเซาอยู่นี่
ผัวข่อยขึ้นมาจนว่ากินเหล้าได้คือเก่า
จนไม่กินเหล้านี่คือ
ข่อยก็นี่ล่ะ
ว่าสิไปเอิ้นเจ้าละหมาเฮาโหดก็เลยบ่ไป
โอ้ย
มืด
ข่อยก็บ่ทันได้ถึงเวลาข่อยเสด็จออกมาจากนั่นเนาะ
ติดบ่หมดเลย
ติด
เหลือสองอันบ่
ถูกพ่อใหญ่เหลือสองอัน แล้วบ่ติดอยู่สอง
ค่อยมาบุญบารมีขอรางวัลที่หนึ่งเด้อทุกคนทุกคนมานำกัน
สามตัวก็ได้รางวัลที่หนึ่งก็ได้
พูด
มียังไงก็แบ่งกันไป
ไปธุระไปผ้าเขียวไปสอบเขียวยังไม่ได้ตัดไป
เอาสามมานอนบังลมเลยสาม
ต่องานศพเลย
นอนบังลมหนึ่งไหม
เป่าตะเกียบหรอบ่ยังแหลม
บ่เขาหัน
บ่
แม่
แล้วบ่วางเลยเด้แล้วบ่วาง
แล้วบ่ว่าจัง
ไม่ใหญ่
ใจเย็น
ไม่ใหญ่ลำไยสังคมนี่จังแนวเลย
เอาพอจำกันนะพอจำ
คือพ่อใหญ่จำเราเป่าตะเกียบก่อน
ๆเดี๋ยวบ่ทันเด็กขู่กูน่ะไปเป่าบนต้นไม้กูสิมาเป่าหยังนี่
เอาจักเก้แม่
เป่าบนข่อยสิขูดพุ่นแม่เป่าแล้วก็พูดพูดตัว อันบ่มีไฟแช็กนี่นะมาจุดเบิ่ง
ไฟแช็กเอา
เป่าตะเกียบบ่ได้ไปแน่นอนเป่าดูยังแหลมเป่าตะเกียบดู
มาเป่าพุ่นตัว
เอ้าก็สิบ่
แนวใดดอก
มันแนวใดดอกเอ้าก็จะสาดกลับไปนำ
ลืมหัวตัวทั้งสวดมนต์นี่
จับแป้งได้เลยรูป
พี่ทั้งพี่ นี่ไหมว่าแม่นบ่
นั่งพุ่นละนั่งพุ่นละนั่งพุ่นละ
โอ้ยดอก
จุดอันนั้นคือจุดบ่ติดนี่แม่เดี๋ยว
เอาของมา
จ้ามาเป่าสักทีกันนี่ที่ได้เอาเหรียญหาล้วงหากูจ้า
บอก เว้าไปตัวอะไรสิ อยากให้มา
ลูกให้หลานน้อยเล่นอีกอะบอกเขาลวด
เออ
ผู้ละนักก็สิโฮมกันเอามาเล่นให้เบิ่งเลยล่ะ
คุมดอก
ก็ต้องจ้า
เออถึงทุกคนก็สิโฮมกันได้ตัว อันพ่อใหญ่ให้
จะมาวิ่ง
โตสาวสังโฆ สังฆังนามา
เอาพ่อเป่าสักเคเลย
สาธุสาธุ
หลวงพ่อเพิ่นอยู่
4 ปีแล้ว
เมื่อไหร่ ไอ้สัตว์เกิด
เพิ่นมาเพิ่นเสียบไปให้
โอ้ ว่าเพิ่นสิ บอกว่า
เพิ่นบ่ได้จับกัน
เรื่องมือเพิ่นก็อยู่นี่เพิ่นก็เมื่อพุ่น
หรือว่าใดวัดแม่น่ะ
แม่ วัดไต่ เพิ่นก็มาแต่เมื่อ คืนเพิ่นก็อยู่นำนี่บ่แม่น คืนเพิ่นอยู่นำบ่เพิ่นนอน โอ้เมื่อ เอาแต่ว่าแต่เด็กเพิ่นมาบ่
เออที่ต่างๆ
เพิ่นจะมาบิณฑบาต เพิ่นมา
อย่าไปว่านกน้อยแม่เฮาคณะอะไรนี่น่ะ
บ่เพิ่นมาเพิ่นได้
ได้ก็บ่ต้องไปเกี่ยวข้องกับเพิ่นเพิ่นสิให้เฮาแล้วมื้อนี้น่ะ
เออมื้อนี้
เออเพิ่นสิสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่เพิ่นสิให้เฮาได้นี่น่ะ บ่ต้องเอาเพิ่นมาดอกเพิ่นได้ไปแล้วเฮาเนี่ยจะมางวดสิมาเนี่ย เพิ่นให้สามตัวหมื่นตัว ฮะ
อันนี้
มาฉันที่ไปขูดก็เราจะได้แป้งทาเราก็ตั้งไว้เทียนดับก็ยังค่อยมาเบิ่งเทียนธูปเทียนดับน่ะ
อ่ะ
มานี่
มีผมว่านั่น
โอ้
จะไปท้าไปยายแหลมนะท้าต้นไม้ก่อน
ท้ากกไม้เดี๋ยวไปท้าคน
ถ้าพี่แหลมมันนะเว้ยเต้าก็หัวแบบเต้าก็ตั้งแต่บอกทันโอก
ตัวแดงๆออกมาโลดเด้อ
ไอ้มีดวง
อย่า เป็นมะม่วงสี ไปออกไปกวนจะเฝ้ามามึงมาจับหยังเดี๋ยวนี้
ไฟนี่ดิ
บ่ต้องมาให้ไฟแม่บ่เอาคุณตอนเบิ้งยังค่อยมาเบิ้ง
เพิ่นหน่อยกัน
เออ เดี๋ยวเพิ่นก็เขียนให้ตัว
อยากจะได้มานอนข้างแล้วสองคืนสามคืนบัดเนี่ย
สอง แฟนคลับ FC
เด้อ
เห็นตัวใดครับ เบิ่งนำกันครับ
เงินปากเงินทองเงินครอบครัวตัวเดียวมาเนี่ย
เห็นตัวใดนะครับ พี่น้องแฟนคลับ FC มาเบิ่งเด้อครับ มื้อนี้มาขอเพิ่งบารมี 31 เลยพี่น้อง
นี่เห็นบ่
มันต้องใส่กล้องก่อน ใส่กล้องค่อยเห็น ครับ สำหรับแฟนคลับ FC ที่
ลูกหลานฝึก
ตามที่เบิ่งคือเห็น 31 นะพี่น้องเด้อ
เฮ็ดให้มันเห็นโลด
เห็น 31 หรือ 37 ครับพี่น้อง
พากันปึกแท้
สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้พี่น้อง พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า พ้อกันในคลิปหน้าครับพี่น้องครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องพ่อพญาอาทิตย์ลำเพลิน Official นั้นด้วยพี่น้องเด้อนะครับ ครับ ขอบคุณครับ อย่าลืม 31 นะพี่น้องเด้อ 31 ครับ 31 หรือ 37 ครับพี่น้องครับ ที่เห็นนะครับ ครับ ขอบคุณครับ